สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงแรนดอมคลิปนี้เราก็จะมาตรวจสอบแรงกรรมพลังงานวิบากกรรมที่กำลังรอจัดสรรคนรักเก่าและมือที่สามอยู่นะคะ ส่งท้ายปีเลยนะว่าเขาสองคน กำลังเจอวิบากกรรมแรงกรรมเรื่องอะไร สมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์ ไม่คาดหวัง <laughs> ไม่คาดหวังในเรื่องของวิบากกรรมนะคะปล่อยให้มันเป็นชะตาเป็นไปตามชะตาฟ้าลิขิตเนาะทุกคน สิ่งใดที่เราจัดสรรได้นะคะเราใช้กฎหมายช่วยเหลือได้เราก็ทำสิ่งใดที่เราทำไม่ได้เราก็ต้องปล่อยไปตามกรรมนะคะ ลัคนาราศีที่โดดเด่นรักสามเศร้า เราหลายๆคน Pisces ราศีมีนธาตุน้ำ Scorpio ราศีพิจิกธาตุน้ำเลโอ Libra ราศีตุลธาตุลมพลูโตธาตุลมมิถุนตุลกุม วาธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกเจมีไนราศีมิถุนธาตุลม เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟแอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุมตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาเรา2 3คนมี12 8 7 22 24 3 5แล้วก็25นึกถึงใบหน้าของนะคะแอปเบลและคนรักเก่าของคุณ ท่านสมาชิกบอกว่าไม่ให้เรียกแอปแบลเพราะมันน่ารักเกินปุยมุย <laughs> ขอตรวจสอบพลังงานของคนเจ้าของคลิปก่อนนะคะ ไม่น่ารักหรอกทุกคนนะคะเราอย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรมากนักนะเผื่อเขาอาจจะไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็ได้นะในการที่แบบมาแย่งชิงคนรักของเราไปอะไรเงี้ยนะคะ ให้ความยุติธรรมกับเขาหน่อย เพื่อที่จะทำให้คลิปดูน่ารักอะทุกคนถ้าบอกมือที่สามมันดูจริงจังจนเกินไปนะคะบางทีมือที่สามเนี่ยอาจจะเป็นคนอื่นก็ได้นะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นคนในครอบครัวที่ขัดขวางความรักของคุณได้ด้วยนะคะ เราจะเฉพาะเจาะจงนะคะเป็นแอปแบลไปเลย เป็นคนที่แย่งชิงคนรักของคุณไปเลยนะคะว่าเขาแอปจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูชีวิตของคุณนะคะ ให้ไพ่แนะนำอะไร สำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้ ไพ่อยากจะบอกอะไรเพื่อเป็นกำลังใจส่งท้ายปีนะ สี่ดาบเป็นไรจ๊ะ ใส่เสื้อสีเหลือง นอน นะนอนพักผ่อน นะหรือว่าเก็บพลังงาน หรือว่าเหนื่อย นะกับช่วงระยะเวลาที่มันผ่านมานะคะคือบาดแผลมันอาจจะยังอยู่คือเราต้องใช้ระยะเวลาในการเยียวยารักษา นะความรู้สึก ก็ได้คือสุขภาพอาจจะแข็งแรงร่างกายอาจจะแข็งแรงแต่จิตใจ นะคะต้องการการพักผ่อนนะคะหรือว่าร่างกายอาจจะเหมือนกับเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน เกิดจากความเครียดเกิดจากการพักผ่อนน้อยเกิดจากการคิดมากคิดเยอะเก็บเอาแต่เรื่องราวสถานการณ์เหตุการณ์ในอดีตนะมาคิดมาเครียดต้องการที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆนะหรือว่าอาจจะมีโอกาสใหม่ๆให้ทำนะหรือว่ามีสิ่งใหม่ให้ทำก็ได้นะคะ หน้าไพ่เห็นเหมือนกับว่าตัวของคุณเนี่ยมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆนะมีโชคลาภหรือว่ามีในเรื่องของการติดต่อธุรกิจการงานเข้ามามีของฝากของขวัญเข้ามาด้วยมีการเดินทางหันหลัง นะคะมีการหันหลังให้กับเหตุการณ์สถานการณ์ที่มันเหมือนกับ มันเป็นเหตุการณ์สถานการณ์ที่รุมเร้า นะยังไม่สามารถที่จะหาหนทางแก้ไข ได้นะคะแต่คุณก็จะได้มีผู้หลักผู้ใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ชี้แนะช่องทางแนวทางโอกาสให้กับคุณนะช่วงนี้เป็นช่วงของการที่ต้องพักผ่อนเยียวยาความรู้สึกของตัวเองนะคะนอนหลับให้สนิทนะคะอย่าคิดอย่าเครียดอย่านอนดึก นะคะสิ่งต่างๆเรื่องราวต่างๆอดีตนะคะมันคือประสบการณ์เข้ามาให้คุณได้เรียนรู้เชื่อได้ว่านะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเหมือนกับเกิดกับคุณเนี่ย คือมันไม่ได้เกิดกับคุณคนเดียว คนอื่นเขาก็มีปัญหากันหมดนะฉะนั้นขอให้ยอมรับ แล้วก็นะยอมรับการเปลี่ยนแปลงนะคะเยียวยาความรู้สึกของตัวเองให้กำลังใจตัวเองนะสิ่งที่เกิดขึ้นความเจ็บปวดความเสียใจการถูกทรยศการถูกหักหลังการถูกใส่ร้ายป้ายสีการถูกเจ้ากรรมนายเวรวิบากกรรมต่างๆรุมเร้าปัญหาต่างๆมันจะหมดไปนะหากคุณเหมือนกับว่าคือช่วงนี้เป็นช่วงที่จะต้องเก็บเนื้อเก็บตัว นะคะไม่ต้องไปสนใจใครไม่ว่าใครจะพูดจะทำอะไรนะประหยัดกินประหยัดใช้ใช้ชีวิตนะคะอย่างมีการวางแผนเป็นระบบระเบียบนะคุณก็จะสามารถที่จะกลับมาประสบความสำเร็จกลับมาเฟื่องฟูกลับมาโด่งดังกลับมามีความสุขได้ นะคะใช้ระยะเวลาในการเยียวยาความรู้สึกของตัวเองบาดแผลทุกสิ่งทุกอย่างมันจะค่อยๆทยอยหายไปจากชีวิตของคุณและชีวิตของคุณจะกลับมานะคะมีความสุขอีกครั้งหนึ่งมีความสำเร็จอีกครั้งหนึ่งนะคะเดินหน้าลุยต่อกับอนาคตปีหน้าฟ้าใหม่น่าจะเป็นปีที่คุณจะได้รับสิ่งดีๆและความสำเร็จรอคุณอยู่มากมายเพราะคุณมีการลงทุนลงแรงนะคุณมีการเรียกว่าเหมือนกับ มีเรื่องของธุรกิจการงานที่คุณ เหมือนกับสรรสร้างไว้เรียบร้อยแล้วนะคะมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วนะคะ เดินไปสู่เป้าหมายของคุณนี่คือหน้าไพ่อยากจะแนะนำวันนี้ก็ใส่เสื้อสีเหลืองอาจจะเป็นเสื้อกันหนาวก็ได้หรือว่าชุดฟอร์มก็ได้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน แรงกรรมส่งท้ายปี แรงกรรมส่งท้ายปีนะคะคนรักเก่าของคุณกับแอปเบล เป็นแรงกรรม อะไร แรงกรรมเรื่องอะไรส่งท้ายปี ที่เขาสองคนจะต้องเจอเราก็ต้องแบ่งให้เขานะเพราะว่าเขาอาจจะมีกรรมที่แบบก่อนหน้านี้ก็ได้นะ กรรมของเขาสองคนอะนะก่อนหน้านี้คือ เหมือนประมาณแอปเบลอาจจะเพิ่งมาสร้างวิบากกรรม ร่วมกับคนรักเก่าของคุณหรือว่าแอปเบลอาจจะสร้างวิบากกรรมมาก่อนหน้านี้มากมายซึ่งเราอาจจะไม่รู้นะคะเราต้องมาดูนะว่าแต่ละคน ระหว่างแอปเบลกับคนรักเก่าของคุณเนี่ย เขามีวิบากกรรมอะไรที่เขาจะต้องชดใช้ส่งท้ายปีนะคะ ขอครูบาอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เปิดทางเปิดดวงชะตาให้ได้เห็นความจริง นะคะให้พูดความจริง ให้ทุกสิ่งทุกอย่างกระจ่างชัดนะคะเราไม่ใส่ร้ายป้ายสีใครเราอ่านตามหน้าไพ่ ขอให้มีความแม่นยำนะคะ เกินร้อยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ เดี๋ยวเราจะอ่านของแอปเบลก่อนแล้วก็มาอ่านของแรงกรรมของคนรักเก่าของคุณ แอปเบลนะคะเจอแรงกรรมอะไร ทางตันนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไม่ชี้แนะเลย ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะไม่ชี้แนะไม่ช่วยเหลือไม่บอกไม่กล่าวไม่เตือน ไม่ช่วย เพราะว่า อาจจะมีการ เหมือนบอกมานานแล้วชี้แนะมานานแล้วแต่แอปเบลไม่ฟังไม่เอาไม่สนใจคว่ำถ้วย นะคะด้วยความดื้อรั้น ด้วยความเอาแต่ใจนะก็เลยทำให้แอปเบลเจอ10ดาบ นะปักกลางหลังเจอเหตุการณ์เจอสถานการณ์นะตั้งแต่เรื่องงานตั้งแต่เรื่องเงินตั้งแต่เรื่องปัญหาบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างตั้งแต่เรื่องธุรกิจ ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ความรักความสัมพันธ์นะทำให้แอปเบลเจ็บปางตุย นะคะแต่แอปเบลก็ยังยิ้มได้ <laughs> นะคะเพราะว่ามีความที่แบบเหมือนมีบุญเก่าหนุนนำดวงชะตาเลยเนาะเป็นคนใจดีนะเป็นคนซื่อสัตย์นะจริงใจ นะมีความรักที่มั่นคงต่อคู่รักคนรักกับคุณของคุณนะคะอยากจะเดินหน้ากับความสัมพันธ์ต่อไปแม้จะเจ็บปวดปางตุยแม้จะไม่ได้อะไรกลับคืนมาก็ตามแม้จะสูญเสียทรัพย์สินในเรื่องของเงินทองแต่แอปเบลก็ยังมีความหวัง ในการที่ไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าขอให้ครูบาอาจารย์ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือเข้าวัดหรือว่านะไป เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับไสยศาสตร์คุณไสยมนต์คาถาต่างๆเพื่อที่จะครองรักครองคู่อยู่กับคนรักเก่าของคุณอุ้ยแอบแบลนะคะเจ็บปวดนะเสียใจเป็นเหตุให้ไปยุ่งเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับคุณไสยเวทมนต์นะคะเพื่อที่จะครองรักครองคู่อยู่กับคนรักเก่าของคุณให้ได้เหมือนกับว่ามีการ balance มีการทำชีวิตให้เหมือนกับไปต่อด้วยกันได้ให้มันมีในเรื่องของโชคลาภการเงินเข้ามาบ้างนะพอได้จับจ่ายใช้สอยกันไปพอหาเงินได้คล่องอารมณ์นี้นะก็เข้าไปยุ่งกับสายมูนะมูในเรื่องของธุรกิจการงานและการเงินนะเพื่อที่จะประคับประคองชีวิตรักให้อยู่ต่อไปหรือว่าพยายามที่จะหาเงินนะคะเพื่อที่จะทำให้นะความรักความสัมพันธ์มันยังมั่นคงอยู่นะคะจะได้ไม่มีปัญหานะคะ และ The World นะคะเมื่อเขาไปมูมาแล้วชีวิตของเขาก็กลับมาดีนะคะกลับมาประสบความสำเร็จกลับมาโชคดีนะเป็นครอบเป็นครัวหรือว่านะก่อนหน้านี้ที่แอปเบลจะได้ครอบครองคนรักของคุณไป 100% เขาอาจจะมีการไปมูนะคะไปขอพึ่งไสยศาสตร์มนต์ดำจากหมอคุณไสยต่างๆนะเพื่อที่ทำให้คนรักของคุณไปอยู่กับแอปเบลนะแล้วก็ใช้ชีวิตคู่อยู่กับแอปเบลไปสร้างครอบครัวด้วยกันก็ได้นะอาจจะมูตอนที่แบบเหมือน ไป มาเจอคนรักเก่าของคุณแล้วก็อยากได้นะตอนช่วงที่คนรักเก่าของคุณอยากจะกลับมาหาคุณก็ได้แล้วก็ดึงไปสร้างครอบครัวไปอยู่ด้วยกันแบบ 100% เลยนะคะโดยที่แอปเบลมีความคาดหวังจะสร้างครอบครัวแบบมั่นคงถาวรกับคนรักเก่าของคุณนะแอปเบลพยายามทำทุกอย่างเสียเงินเสียทองปฏิบัติพัดวีเอาอกเอาใจคนรักเก่าของคุณนะคะทำให้คนรักเก่าของคุณเนี่ย เรียกว่าตัดใจจากคุณ โดยที่ไม่หันหลังกลับมาหาคุณอีกเลยแม้ในใจจะรู้สึกเสียใจ นะหรือว่ารู้สึกผิดแค่ไหนก็ตามแต่ก็ยังอยากจะไปต่อ นะคะกับความสัมพันธ์ที่เลือกแอปเบลนะคะด้วยพลังงานของไสยศาสตร์มนต์ดำ นะคะเมื่อแอปเบลได้ครอบครองคนรัก ของคุณแล้วนะคะทำให้แอปเบลเหมือนคาดหวังในเรื่องของการเงินคาดหวังในเรื่องของผลประโยชน์คาดหวังในเรื่องของการใช้ชีวิตนะที่มั่นคงมีการลงทุนนะชวนลงทุนทำธุรกิจการเงินนะสิ่งต่างๆเหล่านี้แต่นะคะคนรักเก่าของคุณเหมือนกับถูกแอปแบลหลอกให้ไปลงทุนหลอกให้ไปเสียเงินเสียผลประโยชน์นะเสียรายได้บางสิ่งบางอย่างนะคะแล้วก็ทำให้คนรักเก่าของคุณ นะเข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับแอปแบลนะโดยที่แบบไม่ได้ตั้งใจทั้งที่คนรักเก่าของคุณนะคะยังมีความรู้สึกอยากจะกลับมาหาคุณอยู่ยังมีความลังเลสับสนที่อยากจะกลับมาหาคุณอยู่เพราะยังคิดว่าตัวของคุณนั้นเป็นคนรักนะคะยังเป็นรักเดียวของเขาอยู่แต่ด้วยความที่ตัวของคนรักเก่าของคุณเนี่ยไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับแอปแบลแล้วนะคะสร้างปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่เป็น third party รักสามเศร้าทำให้คนรักเก่าของคุณมีความรู้สึกนะที่อยากจะตัดความสัมพันธ์นะคะทั้งๆที่คุณเป็นคู่แท้เป็นรักแท้ของเขาเขาตัดคุณออกจากชีวิตนะคะเขาไปยุ่งเกี่ยวกับแอปแบลเขาไปเลือกแอปแบลให้ขึ้นมาเป็นตัวจริงในความสัมพันธ์และนะคะชีวิตของ แอปแบลกับคนรักเก่าของคุณเมื่อเลือกกันแอปแบลนะเหมือนกับว่าเหมือนรู้ว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ยยังไม่สามารถที่จะลืมคุณได้แอปแบลก็พยายามที่จะเรียกร้องนะความสนใจจากคนรักเก่าของคุณนะเหมือนเรียกร้องทุกสิ่งทุกอย่างเรียกร้องในเรื่องของการเงินเรียกร้องในเรื่องของตำแหน่งนะเรียกร้องในเรื่องของ ผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างจากคนรักเก่าของคุณต้องการความชัดเจนนะต้องการในเรื่องของรายได้นะคะหยิบยื่นในเรื่องของข้อตกลงนะอะไรบางอย่างนะพูดคุยในข้อตกลงอะไรบางอย่างกับคนรักเก่าของคุณนะคะแล้วแอปแบลก็ต้องการสิ่งนั้นเหมือนต้องการสถานะที่มันชัดเจนนะคะแล้วนะวันเวลานี้ก็มาถึงเมื่อแอปแบลพยายามเรียกร้องหรือว่ามีในเรื่องของความ toxic ในความสัมพันธ์นะคะในสิ่งที่อยากได้แต่กลับไม่ได้ในเรื่องของการเงินนะหรือว่าตำแหน่งหรือว่าความชัดเจนต่างๆมันทำให้ตัวแอปแบลนะคะเหมือนกับว่าทำตัวงี่เง่าแล้วก็ทำให้คนรักเก่าของคุณนะไม่อยากจะอยู่กับแอปแบลอีกแล้วหรืออาจจะไปดึงความสัมพันธ์อื่นเข้ามานะสร้างปัญหาให้กับชีวิตรักของแอปแบลกับคุณหรือว่าอาจจะเป็นตัวแอปแบลเองที่ไปดึงความสัมพันธ์อื่นเข้ามาเมื่อคนรักเก่าของคุณไม่ให้ผลประโยชน์ไม่ให้ในเรื่องของการเงินกับแอปแบลอย่างที่พึงพอใจทำให้แอปแบลคิดตัดสินใจจบความสัมพันธ์อย่างเฉียบพลันนะคะเกิดเหตุการณ์สถานการณ์ที่จบความรักความสัมพันธ์อย่างรวดเร็วเพราะสิ่งที่แอปแบลอยากได้ไม่ได้อย่างที่เขาต้องการนั่นเอง นี่คือวิบากกรรมส่งท้ายปีนะจบแน่นอนสิ้นปีนี้นะคะอย่างรวดเร็วและคนรักเก่าของคุณ เกิดนะคะแรงกรรมอะไร คนรักเก่าของคุณนะคะเข้าไปอยู่ดีๆนะคะก็เข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวกับ ความรักความสัมพันธ์ เป็นตัวเลือกนะคะ เป็นตัวเลือกให้กับแอ๊บแบ๊วเหมือนแอ๊บแบ๊วน่าจะเป็นคนที่จะเล่นคนรักเก่าของคุณนะดึงความสัมพันธ์อื่นเข้ามาแล้วคนรักเก่าของคุณตกไปเป็นตัวเลือกในความสัมพันธ์นะแต่สุดท้ายแล้วคนที่ถูกตัดออกจากหัวใจนะคะก็คือตัวของคนรักเก่าของคุณเองนะที่ถูกแอ๊บแบ๊วทรยศหักหลังเหมือนที่คนรักเก่าของคุณทรยศหักหลังคุณแล้วท้ายที่สุดนะคะแม้คนรักเก่าของคุณเนี่ยพยายามที่จะเรียกร้องนะคะหรือว่าพยายามที่จะมองหาความรักความสัมพันธ์นะเริ่มต้นใหม่แต่ชีวิตของคนรักของคุณเหมือนต้องเหมือนกับช่องชดใช้ในเรื่องของวิบากกรรมนะคะเหมือนกับว่าแอ๊บแบ๊วไม่ยอมปล่อย นะคะแอ๊บแบ๊วไม่ยอมให้คนรักเก่าของคุณไปมีชีวิตรักใหม่ไปเริ่มต้นชีวิตรักใหม่ นะคะแล้วก็พยายามที่จะบังคับหรือว่าใช้กฎหมายข่มขู่ให้คนรักเก่าของคุณเนี่ยนะคะอยู่กับแอ๊บแบ๊วหรือว่าชดใช้ในเรื่องของการเงินนะค่าเสียหายต่างๆหรือว่าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่แบบเขาสองคน สร้างร่วมกันจะเป็นภาระหนี้สินต่างๆนะคนรักเก่าของคุณก็ไม่สามารถที่จะมีชีวิตใหม่ได้หรือว่ามีประวัติที่ไม่ดีก็ทำให้เหมือนกับไม่มีใครอยากจะมายุ่งเกี่ยวหรือว่าเวลาที่คนรักเก่าของคุณเนี่ยไปจีบใครไปชอบใครไปสนใจใครนะคะแอ๊บแบ๊วก็ตามหึงตามหวงตามราวีนะคะไม่มีที่สิ้นสุดไม่อยากจะให้คนรักเก่าของคุณไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ก็เลยทำให้คนรักเก่าของคุณเครียดนะคะจะมีรักใหม่ก็ไม่ได้จะไปเริ่มต้นใหม่ก็ไม่ได้จะจบก็ไม่ได้ ชีวิตของคนรักเก่าของคุณถูกแอ๊บแบ๊วควบคุมบงการนะคะให้ทำแบบนั้นให้ทำแบบนี้หรือว่าใช้กฎหมายบังคับให้คนรักเก่าของคุณเนี่ยคือไม่สามารถที่จะหลุดพ้นออกจากปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้แม้คนรักเก่าของคุณนะคะเจอสถานการณ์เหตุการณ์แบบนี้นะคะกลับทำให้เขาคิดถึงคุณขึ้นมากลับทำให้เขาอยากจะติดต่อพูดคุยกับคุณขึ้นมาแต่ไม่สามารถที่จะกลับมาหาคุณได้เพราะกลัวว่าจะเอาปัญหานะคะมาให้กับคุณหรือว่ามาสร้างเรื่องสร้างราวให้กับคุณแล้วทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนไม่เปิดใจเพราะตอนนี้เขานะน่าที่จะเห็นแล้วว่าตัวของคุณเนี่ยเลือกใช้ชีวิตที่ดีมีความสุขนะคะเป็นพลังงานสาวโสดพ่อม่ายแม่ม่ายเป็นคนที่สามารถดูแลตัวเองได้มีเงินมีทองมีกินมีใช้ไม่ขาดมือชีวิตสุขสบายนะคะด้วยความรักที่คนรักเก่าของคุณนะเป็นห่วงเป็นใยคุณและหวังดีกับคุณก็เลยทำให้คนรักเก่าของคุณไม่กล้าที่จะติดต่อมาหาคุณนั่นเองนะคะเขาต้องอยู่กับความทุกข์ทรมานกับคนที่เขาเลือกกับความสัมพันธ์ที่เขาเลือกไม่สามารถที่จะหลุดพ้นออกจากวิบากกรรมตรงนั้นได้และนะชีวิตของคนรักเก่าของคุณเนี่ยเหมือนกับ ต้องจมปักนะคะอยู่กับความทุกข์ทรมานนะคะคือเหมือนกับว่าไม่สามารถเพื่อนสังคมนะคะเพื่อนร่วมงานสังคมที่รู้จักนะก็ปฏิเสธนะการพูดคุยหรือแม้กระทั่งเขาจะไปคบนะหาสมาคมกับเพื่อนกับสังคมนะกลุ่มนั้นก็นะไม่มีใครสนใจไม่มีใครช่วยเหลือไม่มีใครรับรู้รับฟังปัญหาต่างๆนะเพราะมันเป็นเรื่องราวเก่าๆนะที่แบบ มันเป็นปัญหาคาราคาซังตัวของคนรักเก่าของคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะเยียวยาหรือว่าไม่สามารถที่จะรักษาบาดแผลความเจ็บปวดนะคะความผิดหวังนะกับการที่เขา เหมือนกับ ทำร้ายคุณแล้วไปเลือกแอปเบลแอปเบลเป็นคนที่ทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจมากๆนะแอปเบลเหมือนกับไปดึงความสัมพันธ์อื่นเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ก็ไม่ยอมปล่อยให้คนรักของคุณเหมือนกับไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะยังตามราวียังตามที่แบบจะหึงจะหวงคนรักเก่าของคุณอยู่นะแต่คนรักเก่าของคุณบอกว่าฉันน่ะต้องการไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ฉันอยากจะมีชีวิตใหม่นะคะฉันต้องการใครสักคนหนึ่งที่แบบ ทำให้เชื่อใจแล้วก็ไว้ใจในความรักนะเหมือนตอนนี้คนรักเก่าของคุณเนี่ย เหมือนกับว่าไม่กล้าที่จะเปิดใจไม่กล้าที่จะ เปิดใจให้ตัวเองเนี่ยไปพบเจอความสัมพันธ์ใดๆหรือว่าไปพบเจอคนดีๆหรือแม้กระทั่งนะที่จะกลับมาหาคุณเขาก็ยังไม่กล้านะทำให้เหมือนกับว่าเขาเหมือนกับอยู่กับตัวเองอยู่กับความทุกข์ทรมานอยู่กับการที่แบบเหมือนเขาเลือกผิดคิดผิดนะคะตัดสินใจผิดๆแล้วก็ทำให้ชีวิตของเขาเหมือนเปลี่ยนนะเหมือนตกเหวอะนะคะและตอนนี้เวลานี้ คนรักเก่าของคุณเขาคิดถึงคุณมาก สิ่งที่เขาต้องการจากคุณคือเขาต้องการนะคะการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะความสำเร็จในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้าหากเขาจะเลือกใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตของเขานะเขามีการที่แบบ ตัดสินใจหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างคือใช้ระยะเวลานานพอสมควรกว่าที่จะตัดสินใจกว่าที่จะเลือกใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตจะต้องมีความมั่นอกมั่นใจก่อนว่าคนคนนั้นจะไม่ทำให้เขาผิดหวังและเสียใจอีกนะคะแต่เมื่อเขาเจอคนที่ใช่เจอคนที่ชอบเจอคนที่มั่นใจว่าคนคนนั้นเป็นคนดีจริงๆเขาก็จะนะคะมีการพูดหรือว่าติดต่อเข้ามาอย่างรวดเร็วมันเหมือนกับว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ยเหมือนกับ ยังจะไปโฟกัสในเรื่องของอาชีพการงานหรือว่านะคะการที่แบบเหมือนเขาถูกแอปแบลใช้กฎหมายบังคับนะให้เหมือนกับชดเชยค่าเสียหายบางสิ่งบางอย่างจนกว่าเขาจะชดเชยแอปแบลให้ไปหมดสิ้นแล้วเขาถึงจะมีการนัดติดต่อหรือว่ามีการเปิดใจคบหาพูดคุยนะกับคู่รักคนรักของเขาอีกครั้งหนึ่งนะนี่คือชีวิตของคนรักของคุณเหมือนกับว่าไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ไม่กล้าที่จะมีการที่แบบเหมือนมีชีวิตใหม่มีความรักใหม่นะคะแม้จะรู้ว่า นะคะคุณอาจจะยังไม่มีใครคุณอาจจะรอเขาอยู่ แต่เหมือนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไม่เปิดทางนะคะให้เขากลับมาคุณเพราะมันมีความที่แบบเหมือนตัวของคนรักเก่าของคุณเนี่ย นะมีเจ็ดดาบตรงนี้คือยังไม่เชื่อใจใครไม่ไว้ใจใคร ยังคิดอยากจะหลอกลวง หรือว่ายังคิดอยากจะมีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจจนกว่าเขาจะสำนึกผิด จนกว่าเขาจะคิดได้ เขาถึงจะเหมือนกับว่าได้รับการเปิดนะคะเปิดโอกาสจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะตอนนี้เวลานี้เหมือนทางตันอะเหมือนไม่มีที่ไป หรือว่าไม่กล้าไปก็ได้นะคะ เป็นเหมือนกับว่า ต้องอยู่ชดใช้วิบากกรรมให้มันหมดสิ้นก่อนนะคะถึงจะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้นั่นเอง ถ้ามาแบบเจ็ดดาบแบบเนี้ยนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่อยากจะให้เขาเหมือนกับว่ามาใช้ความรักนะคะมาใช้ในเรื่องของรูปร่างหน้าตานะคะหลอกลวงคนอื่นสร้าง นะความเสียหายให้กับชีวิตของคนอื่นอีกนะนี่คือสิ่งที่คนรักเก่าของคุณต้องชดใช้ให้กับวิบากกรรมที่เขาทำกับคุณและ กรรมที่เขาทำให้กับแอปเบลด้วยนะเหมือนต้องชดเชยไปไม่มีที่สิ้นสุดอะจนกว่าแอปเบลจะพอใจอะนะคะคือมัน เหมือนกับมีค่าใช้จ่าย หรือว่าการถูกหักเงินนะถูกในเรื่องของ อาจจะเป็นในเรื่องของค่าเลี้ยงดูบุตรอะไรก็ได้นะคะที่แบบแอปเบลใช้กฎหมายบังคับข่มขู่ให้คนรักเก่าของคุณต้องชดเชยให้กับแอปเบลนะคะแล้วทำให้ตัวของเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะไปมีชีวิตที่ดีนะคะไปมีคนรักที่ดี ไปมีภรรยาที่ดีสามีที่ดีได้ เพราะว่าไม่มีใครที่แบบเหมือนกับพอรู้ความจริงว่าเขายังมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน กับความสัมพันธ์เก่าอยู่ หรือว่ามีหนี้สินเก่าๆอยู่นะก็ไม่มีใครอยากจะมาใช้ชีวิตคู่ด้วยนะคะก็เป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้คนรักเก่าของคุณต้องชดเชยในเรื่องของวิบากกรรมตรงนี้ไป ชีวิตยังไม่สามารถจะมีความสุขหรือว่าหลุดพ้นจากความทุกข์ได้นั่นเอง กด subscribe ไลค์แชร์รับพลังงาน ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ